ฮะ Shawn Layden
Good morning, everyone. Good morning, PlayStation Nation.
สวัสดีทุกคนนะครับแหมสวัสดีชาวไทยทุกคนด้วยนะครับอ่าปรบมือ สิครับรออะไรอยู่
First of all, thank you all for getting up so early
โอเค
on a Saturday and joining us here for the first annual,
แปลว่าอาจจะมีต่อไปนะฮะ
the first ever
งาน นี้เป็นงานประจำปีนะฮะ
PlayStation Experience.
อ่า
And I hope you all got a good night's sleep because you're about to encounter
เสื้อเขาสวยนะการวอลมาเลยอะ
two intense days of all things PlayStation.
เขาก็บอกนะฮะว่าสองวันนี้จะเป็นวันที่ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับ PlayStation ไอ
It's been an amazing year for the gaming industry and an incredible year for us.
เป็นปีที่ พิเศษมากนะครับ
Thanks to all of you,
Ps4 เป็น เครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ขายดีที่สุด
PlayStation four is the fastest selling console of all time.
ขายเร็วที่ขายเร็วที่สุดตลอดกาลนะ
ขาย all time นะฮะ ใช่ ขายเร็วที่สุดตลอดกาลนะฮะ
You have made,
ขอขอบคุณทุกคนมากอะไรอย่างนี้
you have made that success possible, and we continue to be humbled by your passion.
กระตุกครับ
ผมไม่กระตุกครับ
No
You inspire us to make the best games and to make PlayStation the best place to play.
ก็เขาก็บอกว่า PlayStation เนี่ยเขาจะทำให้เป็นที่ที่ดีที่สุดในการ
The PlayStation Experience
เล่นเกมนะฮะ
is a small token of our gratitude
อ่า เป็นเหมือนเป็น
and a
gesture
ของ
celebration
เขาเท่มากนะ
ขวัญนะ
with all of you
เสื้อเท่จริง
everywhere.
แขนเขาแบบ
นี่นะ
So with that,
เฮ้ยเอ้ยเอ้าออนอาชาร์จครับผม
let's get this party started.
ทุกคนครับผมจะ shut up นะฮะพอดีครับ
เจมอย่า spoil นะฮะ ของเราช้ากว่านิดนึงนะครับ เริ่มแล้วนะครับ
ผมผมเงียบแล้วฮะ
มืดแล้วนะครับ ตอนนี้มืดแล้วนะฮะ The following footage running and ก็คือ
พี่เงียบเลยพี่
ฟุต footage หลังจากนี้นะฮะ run ในพีสี่
พี่เงียบเลยพี่
run ใน P สี่ สดๆนะ
shut up พี่
โอเค สดๆนะ ไม่มีโมเมนต์
โอ้
เจมใจเย็น
มันรอด
เจมเร็วกว่าพี่ เจมใจเย็น Naughty Dog ครับผม Naughty Dog เขากระตุกกระตุกครับ
อู้ อู้
fuck แล้วครับ
เฮ้ย
fuck แล้วครับ
เฮ้ยอู้เฮ้ย
อาถรรพ์ Naughty Dog ครับ
เฮ้ยเฮ้
No
ยเฮ้ย
no
เฮ้ย Oh my god
no no don't do this to me.
โอ้
No, don't do this to me.
โอ้
No, not like this.
โอ้
No, James, shut up.
<laughs>
No, no, don't do this to me. <laughs> No, stop.
เชี่ย
Sorry, everyone. Sorry, please, please, everyone, sorry. Everyone, please, sorry.
ผมจะ บรรยายให้ทุกคนฟังนะฮะ ตอนนี้เด็กอยู่บนหน้าผานะฮะ
Sorry.
มี ชายหาดที่สวยงามนะ
Sorry, please.
กราฟิกนี่สมจริงระดับ สวยงามมาก ผมไม่สามารถบรรยายได้
มาแล้วฮะมาแล้วครับผม เจมมาแล้วครับผมมาแล้ว ผมมาแล้วทุกคน ทุกคนใจเย็น ทุกคนใจเย็น ผมมาแล้ว นี่นะฮะ Uncharted สี่นะฮะ run สดสดจากเครื่อง P สี่ นะครับ gameplay ครั้งแรก ทุกคนใจเย็นได้โปรด ให้อภัยผมด้วย อย่า อย่าทำร้ายผมเลย กลับมาแล้วนะฮะ ใจเย็นนะฮะ มาแล้วนี่นะฮะ นาธานเดรกนะฮะกำลังเดินเข้าถ้ำนะฮะ ทุกคนโฟกัสนะฮะ โฟกัสนะฮะ
โอ้ภาพพี่
ภาพสวยจริงนะฮะ
เฮ้ยพี่
Where to now?
คือเย็ดเคฮะ ขอใช้คำว่าเย็ดเคนะฮะ คือแบบ คุณเห็นน้ำนั่นไหมครับ
พี่น้ำตาไหลแล้วฮะ
อื้อหือ
That's not reassuring.
อื้อหือ ภาพสวยมากนะครับ บอกเลย
โอ้โห
แต่เด็กเด็กยังกระโดดเหมือนเดิมนะครับ กระโดดลอยๆเหมือนเดิมเลย กระโดดแบบวิวๆนะ
Too much water โอ้โหน้ำ
Refreshing.
ต้องบอกเลยว่าภาพสวยจริงๆ เดี๋ยว trailer เต็มๆแบบชัดๆละเอียดละเอียดจะมาในทีหลังนะครับ อันนี้เป็นแค่คร่าวๆนะ จะชมละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่งจะได้เห็นชัดกว่านี้นะครับ อื้อหือ
โอ้โห
น้ำสวยมากเลยอ่ะ ผมนี่เปียกแล้วครับ บอกเลยตอนนี้
พี่เปียกเพราะอะไรครับ
ลงน้ำครับผมนี่ฮะ
แม่เจ้าครับ
เดรอื้อหื
โอ้แม่เจ้าครับ
อ
โอ้โหแสงเหรอครับนั่นน่ะ โอ้โห
เปียกเลยครับอื้อหื อ
Oh, hey. Seen anyone come by here?
น้ำสวยนะฮะป่าสวยกว่าอีกฮะ
Tall, lanky, filled with big, stupid ideas about pirate treasure.
ภาพสวยมากนะครับ ภาพสวยจริงๆ
Bad luck, huh?
แต่ Twitch ก็ทำร้ายเรานะฮะ Twitch นี่ความละเอียดก็เปิดสูงก็กระตุกนะฮะ เปิดกลางๆก็ลื่นอยู่ก็พอได้นะครับ ยังไงเต็มๆ เดี๋ยวดู trailer กันอีกทีนะครับ ภาพสวยจริง คุณเห็นหญ้านั่นไหมครับเจมส์
ผมเห็นฮะ ผมผมผมไม่รู้จะพูดอะไรฮะ <laughs> โอ้ โห
You trying to climb up there?
แอนิเมชัน ดีขึ้นเยอะเลยนะ
Those boots?
ตูดแน่นเอาไปสิบเอ็ดเต็มสิบโอ้โหน่ากลัวมาก
<laughs>
ผมนี่ ผมนี่ขนลุกเลยครับ ผมนี่ยืนขึ้นเลยฮะ เอาเอาหือ
โอ
โอ้้ยเปียกนะฮะ งานนี้ เอาอีกแล้วฮะ ทำไมครับทำไมตอน Uncharted แล้วมันต้องทำร้ายกันด้วยตลอดเลยครับ เพราะอะไร เพราะอะไร
เอาค้างเหรอพี่
เพราะอะไร
<laughs>
คือตอนไม่ตอนไม่ใช่ Uncharted มันก็จะไม่กระตุกใช่ไหม
เฮ้ย พี่ครับ
เพราะอะไร
เด็กมีอุปกรณ์เสริมแล้วครับ
อะไร
มีอุปกรณ์เสริมในการปีนป่ายฮะ
กูเบื่อ
เฮ้ยเด็กมีอุปกรณ์เสริมในการปีนป่ายครับ
ขอเวลาผมสักครู่ขอเวลาอีกไม่นานนะครับผมจะคืนความสุขให้ทุกคน
โอเค
ได้โปรด
พี่ครับ เด็กใช้อุปกรณ์ในการปีนป่ายฮะ
คือรอบนี้มันแย่มากนะครับมันแย่มากที่มันต้องเป็น Twitch นะครับผมบอกเลยถ้ามันไม่ใช่ Twitch เนี่ยมันจะไม่มีปัญหากับชีวิตผมเลยนะครับ
โอ้พี่ พี่พี่เปิดได้ยังพี่
แป๊บหนึ่งครับผม
พี่พี่โอ้ผมสงสารทุกคนจังเลย
ผมเนี่ยอยากจะตายแล้วครับตอนนี้ผมบอกเลย
โอ้มันมันเห็นท้องฟ้าอะพี่โอ้
มาแล้วครับมาแล้วทุกคนครับใจเย็นครับผมคืนความสุขให้ทุกคนแล้ว ใจเย็นนะฮะผมคืนความสุขให้แล้วครับผมกลับมาแล้วนะฮะกลับมาแล้วครับทุกคนกลับมาแล้วนะฮะ
นี่เลียนแบบ Tomb Raider มาเลยนะฮะ
ใจเย็นนะฮะ
มีจิ้มจิ้มเนี่ย
คืนกลับมาแล้วนี่นะฮะโอ้โหนาธานเด็กปีนขึ้นโอ้โห ภาพสวยมาก
โอ้มาเจ้า
ภาพสวยมากนะฮะภาพสวยจริง โอ้โหคือแบบ คือแตกแล้วนะฮะ
Hop, skip, and
โอ้มาเจ้า
คือแตกแล้วนะฮะบอกเลย
enormous leap away.
สวยจริงฮะ
นี่เขาให้เราดูแค่ดูแค่วิวก็พอใช่ไหมฮะ
สวยจริงฮะจริงๆจริงๆเลยฮะจริงๆเลยจริงๆสวยอะโอ้โหแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะฮะ
Oh, shit.
อู้ shit
Saw something, maybe. Movement along the tree line. Well, that thick jungle over there, eh? It's all moving.
ภาพสวยจริงครับจริงๆแบบแบบจริงอะแบบไม่รู้จะจริงกี่จริงแล้วเนี่ย
All right, everyone, false alarm. But keep an eye out.
ปรับความละเอียดได้เปล่าอ่ะ
มี stealth นะฮะ
หมายถึงจะปรับให้เพิ่มเหรอครับปรับเพิ่มคงไม่ไหวแล้วครับเพราะว่า Twitch นี่ทรมานอินเทอร์เน็ตผมมากนะครับขออภัยด้วยจริงๆเอาเป็นว่าชัดๆเดี๋ยวดู trailer กันอีกทีนะครับ ตอนนี้ทุกคนช่วยส่งแรงใจมาให้ผมเน็ตลื่นๆด้วยเถอะนะครับ
Uh-oh.
ส่งแรงใจส่งแรงใจ ส่งแรงถึงกัน
คือภาพ สวยอะไม่รู้อะไม่รู้จะ
ผมผมไม่รู้จะพูดอะไรพี่ อย่ากระตุกแล้วกันพี่
ครับขอเหมือนกันครับ
โอ้ฉากโอ้โหใครบอกอุ้ยผมชอบการออกแบบฉากดะภาคนี้มากเลยเนี่ยมัน
คือหญ้า คือหญ้าเยอะมากอะครับ
มันกว้างมากมันแบบ
Luck eventually runs out.
เฮ้ย ซี คิว ซี ครับเฮ้ย
Give me that.
เฮ้ย give me that โอ้ยภาพสวยอะไม่ไหวแล้วอะแต่กระโดดก็ยังลอยๆเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ตลกดีนะหญ้าเยอะมากอ่ะ
You got any repellent? Jesus. These guys are everywhere. Bugs.
Don't use too much. I have a feeling this won't be a short mission.
I really don't see the point of this.
Hundreds of millions in treasure is the point.
On the ledge!
เฮ้ย อื้อหืออื้อหือพี่ป๋อพี่ป๋อ
โอ้โห
อื้อหือนี่สวมวิญญาณลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับ
โอ้โห
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันสู้กันในขนาดนี้โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยแตกแล้วนะฮะไม่ไหวแล้วฮะ
โอ้โห
เอ้ย
เอ้ยอย่าตาย <laughs> ลุ้นแทน
นี่เกมอะไรนะครับขอชื่ออิง Uncharted นะฮะ Uncharted สี่ครับผมลูกผู้ชายพันธุ์ดีสี่นะฮะระเบิดฮะเอ้ยโอ้โหมีสลิงเย็ดเค
โอ้แม่เจ้าโอ
เย็ดเค
้ เยเค
สลิงอ้าวอ้าวบัคครับอ้าวโชว์บัคครับผม <laughs> โชว์บัคครับ
โอ้
พระเจ้า
โอ้โอ้ซอม
This is game of the years <laughs> Game of the years
โอ้
พระเจ้าเดี๋ยวนะทุกคนนะเมื่อกี้ไม่ใช่บั๊กนะฮะผมขอแก้ตัวแทนให้นี่ให้ Naughty Dog นี่เมื่อกี้เป็นการโชว์นะฮะว่าถ้าเราตกเหวไปนะฮะมันจะดำดิ่งลงไปถึงขั้วโลกข้างล่างเลยนะฮะมันค่อนข้างจะลึกมากเขาก็เลยทำให้เรารู้นะฮะว่ามันลึกจริงๆนะระวังกันให้ดีอะไรอย่างนี้
อย่าลืมนะคนที่เล่นเกมนี้อยู่คือ
เลียนแบบ Unity
director ของเกมนี้นะฮะ
เลียนแบบ Unity หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะคุณนี่อันช้านะฮะโอ้ยใจเย็นฮะ
อุ้ย
กระทืบกระทืบกระทืบมันนี่
มีการก่อกันโอ้โหยโอ้โหย
ผมภาพสวยจริงอ่ะสวยสวยมากอ่ะแบบ อื้อหือ
Here, catch! Shit!
อืม
โอ้โหระเบิดเหรอครับ นั่นระเบิดเหรอครับ
Where are you, asshole?
Where are you asshole อยู่ที่รูตูดนี่ไง ล่วงมาซะ ขี้ขี้
Where the hell did he go?
โอ้มีการซ่อนในหญ้าด้วยฮะ นี่ผมนึกถึง Assassin's Creed เลยเนี่ย พงหญ้าโง่ๆก็สามารถหลบทุกอย่างได้นะครับ
โอ้โห stealth แบบหลากหลายมากฮะ
นี่ถ้ามี
มันคือ ซี คิว ซี เหรอเนี่ย
ถ้ามี Hidden Blade นี้ Assassin's Creed ไปแล้วนะฮะ โห นี่ gameplay แบบเต็มเต็มที่มากอ่ะ
ผมฟินแล้วฮะงานนี้จบโดยไม่มีอะไรเพิ่มเติมผมก็พอใจแล้ว
ก็นะ โอ้โห เอาอีกแล้วฮะ Uncharted เล่นกูอีกแล้วฮะ โอ้ย ชีวิตนะฮะ
พี่ครับพี่ต้องดูฉากนี้นะครับมันสไลด์ครับโอ้แม่เจ้า
<laughs> เจมส์ครับ กูค้างอีกแล้วครับ Oh God please help me ทุกคนส่งชูชูมือขึ้นฟ้าแล้วส่งพลังมาให้ผมหน่อยฮะ ได้โปรดฮะ คือผมก็ไม่อยากค้างหรอกครับ ผมกลับมาแล้วฮะทุกคน รอบนี้กลับมาเร็วนะฮะ ใจเย็นนะฮะ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วฮะ ได้โปรดฮะ ให้อภัยผมด้วยนะครับ ให้อภัยผมด้วยเถิดนะฮะ ผมกลับมาแล้วนะฮะ ชู ชูมือให้ผมเถอะครับ ขอร้องนะ ไม่เอาสามนิ้วนะฮะ ไม่เอาสามนิ้ว มาแล้วฮะ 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 ใจเย็นฮะ มาแล้วฮะ นี่นะฮะ มีการ ซี คิว ซี ลงพงหญ้าอีกแล้วนะครับ ทุกคน ทุกคนเห็นนะฮะ ทุกคนเห็นนะฮะ
See anything over there? Hello?
อืมหืมนี่ กราฟิก
Are you okay?
กราฟิกสวยจริงนะ จริงๆ
คือภาคนี้เป็นแบบฉากกว้างด้วยพี่มันแบบเชดอะมันแบบกระโดดปีนไปปีนมาบู๊กันนี่ผมว่าเท่มากอะ
ใช่ ภาพสวยจริงนะฮะ ผมนี่ชูนิ้วให้เลยฮะ โอ้โห ไม่อยากถามเลยฮะว่านิ้วไหน ผมไม่ขอทราบแล้วกันนะฮะ กลับมาแล้วนะฮะ ใจเย็นนะครับ กระตุกอีกแล้ว เอาใจเย็นฮะ มันแค่สะดุดนิดหน่อยนะฮะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ทุกคนใจเย็นนะ ใจเย็น คือจริงๆก็ออกตัวนิดนึงนะฮะ คือครั้งนี้มันไลฟ์ผ่าน Twitch นะครับ Twitch เนี่ย มันไม่เป็นมิตรกับเน็ตไทยเลยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
Nothing here either.
So long, boys.
โหสลิงอีกแล้ว คือสลิงนี่จะหล่อไปไหนเนี่ย ต้องบอกว่าเลยว่าสลิงภาคนี้นี่น่าจะเป็น keyword หลักเลยนะฮะ ดูจากลักษณะแล้วสามารถทำ
ผมว่าภาคนี้ดึงยืมของหลายอย่างจาก Tomb Raider ภาค reboot เยอะมากนะ
ใช่ใช่คืออารมณ์อารมณ์มา ผมว่า inspiration พอสมควรอ่ะ จริงๆ ก็ต้องบอกว่าสลิงนี้ไม่ธรรมดานะทำให้เรา warp ลงไปในมิติลี้ลับได้ด้วยนะเมื่อกี้
พี่มันสวยไปไหนอะหมอกมันน่ะ
เฮ้ยมันแรงอ่ะมันแรงอ่ะตัวเธอ
นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ป่ามันเป็นป่าป่า คือแบบ <laughs> Assassin's Creed Black Flag ภาพกากไปเลยอะพี่
เจมคะมัน มันค้างอีกแล้วอ่ะเจม เจมช่วยพี่ด้วย
พี่
พี่ควรจะทำยังไงดี เดี๋ยวนะ
<laughs> ขอขำนะครับ
คือผมเนี่ย
พี่เปิดปิดเปล่าพี่
ไม่ได้เปิด
พี่พี่พี่โอ้ยพี่พี่เย็ดแม่เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
เจมก็อย่าทำร้ายพี่
น้ำตกน้ำ
เจมอย่าทำร้ายพี่เบิร์ม
เฮ้ยน้ำตกไหลฮะน้ำตกไหลเฮ้ยโอ้แม่เจ้าฮะ
กลับมาแล้วฮะกลับมาแล้วทุกคนนะฮะกลับมาแล้วครับผม กลับมาแล้วนะฮะ กลับมาแล้วนะฮะใจเย็นครับ
โอ้สุดๆจริงๆ
ขออภัยจริงๆนะอุ้ย ใครครับ
ซัลลี่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะซัลลี่แก่กว่านี้นะฮะ
ภาคกีตาร์เหรอ
ใครครับเนี่ย
ไม่ใช่โอ้ภาพสวยมากพี่
You're okay.
อย่างกับ ซี จี
Nothing I can't walk away from.
เพื่อนนะฮะ เพื่อน ครับ
It's good to see you're alive, little brother.
เพื่อนครับผมเพื่อนครับ
Come on. We got a treasure to find.
โอ้ภาพภาพสวยไปไหนครับ
โหกระตุกมากเลยครับ ผมนี่โคตรเซ็งเลยครับ ขออภัยจริงๆนะฮะ ทุกคนครับ ผมทำดีที่สุดแล้วนะฮะ
โอ้โหแม่เจ้า
คือเจมก็อย่ากดดันพี่เพิ่มไปกว่านี้เลยนะครับ จริงๆฮะ